ร้านน่ากินมีเยอะนะคะที่ตลาดเซฟวันโกค่ะ ชิมได้นะคะ อันนี้ เค้กกล้วยหอมจิ๋ว นี่เป็นกล่องนะคะน่ากินเลย เห็ดออเรนจิตย่างเตาถ่านนะคะน่าทานมากๆเลย แล้วก็เค้กหน้านิ่ม แล้วก็ข้าวกล่องหอยแครงค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ หอยแครงตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้น่ากินมาก ข้าวเหนียวปิ้งนะคะเผือกปิ้งค่ะ ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวหน้าหน้าปลา เหนียวหน้ากุ้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นแมลงก็เป็นแมลงทอดนะคะของโปรดของหลายๆคนเลย ร้านน้ำ ร้านโตเกียวเนยกรอบนะคะ ตรงนี้จะเป็นหิวหมูกรอบนะคะร้านหิวหมูกรอบค่ะหมูกรอบน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้มีอบอบหม้อลมร้อนแบบนั้นเลยนะคะอบให้กรอบๆ อบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือน้ำมันแบบไปหมดเลย น่ากินค่ะ เนื้อย่างชัยภูมิไม้ละเจ็ดบาทนะคะเนื้อย่างโคขุน โอ้น่ากิน เนื้อย่างชัยภูมินะคะมาอุดหนุนความอร่อยกันที่ตลาดเซฟวันโกนะคะ ร้านกุ้งเต้นนะคะกุ้งฝอยนะคะ ค่ะปลาหมึกสดๆเลยค่ะ ร้านไก่เขย่าค่ะ ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ สูตร
เห็นแล้วอิ๋ว มันมันมันเลยเวลาเขามาแล้วแหละ
น่ากินเลยนะคะไก่ต้มน้ำปลานะคะ อันนี้เป็นร้านหมูปิ้งโบราณ ไม้ละห้าบาทนะคะน่ากินมากๆเลย นี่ ร้านหมี่ไก่ฉีกนะคะ ร้านหมี่คลุก ร้านหมี่กรอบโบราณกล่องละสามห้าสามกล่องหนึ่งร้อย ร้านสเต็กหมู นี่สเต็กหมูเลือกชิ้นได้ ร้านนี้ก็น่ากินนะคะ ร้านยำหอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย ร้านน้ำสมุนไพรนะคะ มีน้ำให้เลือกแบบเยอะเลย มันบดชีสค่ะ ร้านน้ำส้มปั่นนะคะ น้ำส้มร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านสเต็กเนื้อ โอ้สเต็กเนื้อ ร้อยเดียวทุกชิ้น ร้านไข่ค่ะ ร้านข้าวไข่ลาวากะเพราทะเลค่ะโอ้น่ากินมาก ลาวาห่อหมกด้วยนะคะ ยำกุ้งเต้นนะคะ ยำกุ้งปลาหมึกนะคะ จ่อม น้ำลำไยนะคะ แก้วยี่สิบห้าบาท หวานกำลังพอดีเลยค่ะ เนื้อลำไยอร่อยค่ะ ร้านถัดไปเป็นร้านเกี๊ยวซ่านะคะ ร้านเกี๊ยวซ่าก็น่าทานมากๆเลย นี่น่ากินเลยค่ะ กะเพราคอหมูย่างนะคะ เพิ่มไข่ดาวกะเพราน่ากินเลยค่ะ ร้านกะเพราคอหมูย่างน้ำพริก เออน้ำปลาพริกน่าทานเลย คอหมูย่างน่ากินนะคะ เป็นกล่องแบบนี้ถือง่ายเลยค่ะ ไปเป็นโลสลัดค่ะ เป็นสลัดผักสลัดโลนะคะ น่ากินมากๆกล่องละห้าสิบบาทเองค่ะ ร้านนมข้าวโพดเมื่อกี้ได้ยินเสียงแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่ทางนี้ นี่ ร้านนมข้าวโพดนะคะ มีน้ำนมข้าวโพด โอ้เสียงแจ๋วมากได้ยินจาก บี บี เบคอนเบคอนพับเบอร์เกอร์นะคะ เป็นพับเบอร์เกอร์นะคะไส้ทูน่าไส้เนื้อเป็นเบอร์เกอร์หลากหลายหน้าเลยค่ะ โอ้ร้านนี้เข้าไม่ถึงนะคะ เป็นร้านปลาทูยำปลาทู ข้าวยำปลาทู ข้าวซอยเชียงใหม่นะคะ ร้านโอวัลติน ร้านเส้นหมี่ไก่ฉีกนะคะ พระรามห้า ร้านกะเพรา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ร้านขนมเค้กนะคะ ร้านขนมเค้ก แล้วก็ร้านอาหารทะเล ร้านหอย หอยแครง หอยแมงภู่นะคะ เอแคร์ลูกจิ๋วค่ะ โอ้ ลูกจิ๋วๆเลยค่ะ น่ากินมาก นี่ชูครีมนะคะ ร้านน้ำผลไม้ ร้านน้ำลำไย ต้มเครื่องในหมู สตรอเบอรี่ แล้วก็ลูกชุบ อัน มีร้านเยอะมากๆเลยค่ะ ร้านยำมะม่วงนะคะ ร้านปู ปูนึ่งมหาชัยซีฟู้ดค่ะ ร้านถั่วนะคะ
ไส้กรอกสามทอดค่ะ
ไส้กรอกทอดนะคะ
ใช้ก่อนได้เลยค่ะ ก่อนได้นะคะหนำหน้าด้วยจ้า
ร้านขนมจากขนมข้าวเหนียว โอ้ อันนี้ร้านยำ หมูกระทะร้อนๆนะคะ หมูกระทะร้อนๆน้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ ร้านปลาทอดกุ้งทอดนะคะ ชิ้นละห้าบาทนะคะ พิซซ่ายี่สิบบาท อ๋อ พิซซ่ายี่สิบบาทนะคะ ร้านนี้เอง อันนี้ก็ขนมนะคะ ปลาหมึกย่าง ตรงนี้ก็เป็นหมี่คลุกไก่ฉีกนะคะ เป็นหมี่คลุกไก่ฉีกนะคะ ตรงนี้เป็นร้านกุ้ง ร้านยำนะคะ ยำเยอะมากๆเลย อันนี้เป็นร้านหอยแครงค่ะ มากเลยค่ะ มีร้านอาหารแบบเยอะมาก ขายยังไงให้หมดคะเนี่ย ร้านเยอะมากๆเลย โมจิย่างนะคะ น่ากินเลย เอ่อสปาเกตตี้ค่ะ ร้านโรตีกรอบนะคะ ร้านค่ะโอ้ข้าวหมกไก่น่ากินเลย โอ้ เนื้อน่ากินมากเลยค่ะ
เกินไปอ่ะไม่รู้จะเลือกอะไร
ร้านหมูทอดนะคะ หมูทอดสิบบาท ร้านขนมปลาค่ะ ร้านชิ้นปั้นสดนะคะ ร้านนี้อร่อยค่ะ ต้องลองความอร่อยเลย เป็นข้าวนะคะ น่ากินเลย ข้าวไก่อบซอสเกาหลีค่ะ ปลาแซลมอนนะคะ ร้านยำกุ้งเต้นนะคะปลาหมึกย่างค่ะ ตรงนี้เป็นร้านปลาหมึกย่างนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย